อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะคุณครูอินอาม
สวัสดีค่ะคุณยาริยะ เป็นยังไงบ้างคะคุณยาริยะสบายดีไหมคะ
อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะช่วงนี้สบายดีค่ะเพราะอยู่บ้านตลอดเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อและเด็กๆที่บ้านล่ะคะสบายดีกันหรือเปล่า
วันนี้คุณครูอินอามจะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องอะไรคะ
อืมวันนี้ล่ะคะเรียนเรื่องเครื่องมือเครื่องใช้ค่ะ
อ่าถ้านึกถึงเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยเราจะนึกถึงอะไรนะ
สัปดาห์นี้เลย โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่านดูอากันก่อนค่ะ
อืม อ่า ได้เลยค่ะ อัลลอฮุมมัฟตาอะไลนาฮิกมะตะกาวันชุรอะไลนามินคอซานีรอห์มะติกา
ลอฮุมมัฟตาอะไรนาฮิกมาตะกาวันชุอะไรนามินขอซานีรอห์มาติกายาอามัตรอฮิมี
ยาอัรฮามัรรอฮิมีนมาชาอัลลอฮ์ค่ะ
ชาลอ ค่ะ
อ่าคุณครูอินอามคะเมื่อกี้คุณครูอินอามบอกว่าเครื่องมือเครื่องใช้ในบ้านนึกถึงอะไรนะ
ค่ะ อืม นึกถึงอะไรล่ะคะคุณครู
อ่าขอแบ่งเป็นห้องก่อนเลยค่ะ
อ่าได้เลยค่ะอุ๊ยเด็กๆลองนึกสิคะว่าที่บ้านของเด็กๆอ่ะมีห้องอะไรบ้าง
อ่าที่บ้านคุณครูนะคะก็จะมีห้องนอน
อ่ะ ได้เลยค่ะ อ๋อห้องนอนหนึ่งแล้วนะ
ห้องนำ
ห้องน้ำ
อ่าแล้วก็ห้องครัวค่ะ
อ๋อห้องครัวโอเคค่ะแล้วบ้านเด็กๆนะคะมีไหมคะมีครบสามสามอย่างที่คุณครูยาริยะบอกไหมคะ
แล้วก็ มีอีกห้องนึงค่ะคุณครูอินอามห้องรับแขกค่ะ
อ้าวห้องอะไรคะ อ๋อโอเคค่ะห้องรับแขกมีสี่เหรอคะ
อ่า ใช่ค่ะ
โอ้แล้วมีห้องห้องละหมาดไหมคะ
อ่าบางคนก็จะแบ่งห้องละหมาดเอาไว้นะคะ
อ๋อ อ่า โอเคค่ะ
อ่า ทีนี้เนี่ยคุณครูอินอามรู้ไหมคะว่าห้องแต่ละห้องเนี่ยอุปกรณ์ที่ใช้เครื่องมือที่ใช้เนี่ยก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ อืม อ๋ออย่างเช่นอ่ะห้องครัวก่อนดีกว่าอ่ะเริ่มห้องครัวเลยค่ะ
อ่า
ห้องครัวบ้านเด็กๆมีอะไรบ้างคะลองไปสำรวจดูเลยนะคะ
บ้านคุณครูอินอามมีอะไรบ้างคะ
อ่า อ่าหนึ่งเลยมีเตาค่ะ
อื
อ่า
ม
มีพวกหรือไม่ก็กระทะไฟฟ้าอะไรแบบนี้อ่าแล้ว
อ่า บ้านของคุณครูมีหม้อค่ะมีหม้อ
อ๋อบ้านมีหม้อแล้ว
มี มีอะไรคะ
คุยบ้านคุยนะมีกระทะมีเตาหลิวค่ะ
อ่าของคุณครูมีทัพพีค่ะ
อ๋อทัพพีของคุยนามีจานค่ะ
มีจานได้ไหมแล้วก็อ่ามีหม้อหุงข้าวค่ะ
อ่า อ๋อจานแล้วต้องมีช้อนด้วยช้อนกับส้อมมีมีดด้วยแถมแถมค่ะอ่า
<laughs> อ่าอ่าโอ้โหหมดแล้วค่ะถ้าพูดอย่างนี้หมดเลยค่ะอ่า
อ่า แล้วเดี๋ยวก่อนค่ะมีอะไรอีกที่มัน
มีอะไรอีกคะ
แบบต้องแช่ของนะคะ
กะละมังใช่ไหม
นะ
อะไรอ่ะ
ที่มันเย็นเย็นนะคะเย็นเย็น
ตู้เย็นเหรอคะ
อ่าถูกต้องค่ะมี
อ๋อ อ่ะ
อ่ะต่อไปเลยค่ะบ้านอืมโอเคค่ะ
ห้องถัดไปเลยค่ะอ่าห้องน้ำค่ะคุณควีนอาร์ม
ห้องน้ำมีชักโครกค่ะ
อ่ามีชักโครกแล้วมีถังใส่น้ำค่ะ
อ๋อมีฝักบัวค่ะ
อ่า บ้านคุณครูใช้ขันค่ะ
โอ้ยบ้านคุณครูใช้ขันโอเคอย่างนี้ก็หนาวเลยสิคะหนาวไหม
อ่าต้องมีบ้างค่ะ อ่ารีบรีบอาบเลยค่ะถ้าฝักบัวนี่นานค่ะ
โอ้ย อ๋อโอเคบ้านคุณนามีเครื่องทำน้ำอุ่นด้ว
โอ้ยแล้วก็มีอะไรอีกนะมีทิชชู่ค่ะ
ยอาบน้ำได้ อ๋อ ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มีอุปกรณ์ทำความสะอาดตัวพวกสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันอะไรแบบนี้แล้วก็ที่ขัดห้องน้ำ
อื ม อ่าใช่เลยค่ะ
อ่า โอเคค่ะ
อ่าย้ายไปห้องนอนค่ะคุณควีนอาร์ม
โอ้โหห้องนอน ได้เลยค่ะ
คิด นึกออกไหมคะ
นึกออกเลยค่ะเตียงนอนเลยค่ะไว้นอนหลับสบาย
นั่นไง แย่งคุณครูไปแล้วค่ะทางนั้นก็เป็นผ้าห่มค่ะ
อ๋อผ้าห่มหมอนค่ะหมอน
อ่ะที่นอนค่ะ
โอ้ย
มีเตียงไม่มีที่นอนไม่ได้นะคะ
มีมีแอร์กับพัดลมค่ะ
อ่าอะไรอีกดีนะ
<laughs>
อ่านึกไม่ออกแล้วค่ะ
ตู้ตู้อะไรคะตู้อะไรคะอ๋อโอเคค่ะ
อ่าตู้เสื้อผ้าค่ะ อ่า ต่อไปนะคะห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องรับแขกค่ะคุณครูอินอาร์ม
ต่อไป อ่าโอเคค่ะอย่างแรกต้องมีโซฟาหรือว่ามีเก้าอี้นั่งค่ะ
อ่าถ้างั้นคุณครูขอเป็นทีวีค่ะหรือว่าโทรทัศน์ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะว่าแล้วก็มีโต๊ะค่ะโต๊ะมีโต๊ะวางพวกแจกันหรือว่าวางแก้วน้ำเวลาแขกมาบ้านก็
อ่า
ต้อนรับได้เลยค่ะ
อ่าบางบ้านอาจจะมีหนังสือพิมพ์หรือว่าหนังสืออ่านวางไว้ด้วยนะคะ
อ่า หนังสืออ่าใช่แล้วค่ะ โอเคค่ะ
อ่า
แล้วก็มีอะไรอีกไหมคะ
อ่าแต่ไม่รู้ว่าบ้านเด็กๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอยากรู้บ้างจังเลย
อ๋อถ้าอย่างนั้น
ทำไงดีคะคุณครูอินอาม
ให้เด็กๆถ่ายรูปมาไหมคะ
อ่าถ่ายรูปมาหนึ่งห้องค่ะหนึ่งมุมในบ้านนะคะจะเป็น
อ่าได้เลยมุมไหนก็ได้เนาะ
ห้องน้ำห้องครัวหรือว่าห้องนั่งเล่นห้องนอนก็ได้นะคะ
อ่า โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ
อ่าว่าในห้องในบ้านของเด็กเนี่ยมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะโอเคถ้าอย่างนั้นให้เด็กๆพักผ่อนดีกว่าค่ะคุณยาริยะ
อ่า ได้ค่ะอ่า
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นอ่านดูอาไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกาอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตาอัสตัฆฟิรุกาวะอะตูบุอิลัยกา
ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะตูบุอิลัยกะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์